สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนักสะสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าแล้วที่ทดลองสะสมนะครับ หรือเพิ่งจะมาหัดสะสมก็ มารับชมกันได้นะครับ จะเป็นรีวิวเหรียญ25 สตางค์นะครับ เป็นรีวิวเหรียญ25 สตางค์สมัยรัชกาลที่ 9 ที่เป็นอลูมิเนียมบอลทองเหลืองรุ่นนี้นะครับ รุ่นสุดท้ายรุ่นนี้นะครับ รุ่นที่ด้านหลังเป็น พระบรมธาตุเจดีย์นี่นะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายของรัชกาลที่ 9 นะครับ แต่ยังไม่ถึงเหรียญสุดท้ายนะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายอยู่นะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายของรัชกาลที่ 9 นะครับ ที่เป็นอลูมิเนียมบอลทองเหลืองนะครับ ขอบก็ขอบฟันเฟืองอย่างนี้นะครับ น้ำหนักก็อยู่ประมาณที่ 1.9 กรัมนะครับนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางของเหรียญก็อยู่ประมาณสัก 16 มิลนะครับ 16 มิลนะครับ 16 มิลนะครับนี่นะครับ นี่คือปีเหรียญ25 สตางค์นะครับสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเหรียญปีพศอะไรก็มาชมกันนะครับ มาชมกันแล้วก็มาดูว่าเขาผลิต เท่าไหร่หรือว่าอยู่ใน top 10 ไหมนะครับ ต่อมากันเลยครับ ต่อมาที่เหรียญนี้เลยนะครับ มาเหรียญแรกนี่เลยนะครับ เป็นเหรียญปีพศ 2547 นะครับนี่ครับ ด้านหน้าก็เป็นพระบรมรูปรัชกาลที่ 9 นะครับ มีข้อความภูมิพลอดุลยเดชนะครับ แล้วก็ความว่ารัชกาลที่ 9 นะครับ ขอบก็ขอบเฟืองนะครับ ด้านหลังก็ขอบเหรียญด้านบนนะครับ ก็มีคำว่าประเทศไทยนะครับ แล้วก็พศ 2547 เป็นพศที่ผลิตทุกปี จะเป็นพศที่ผลิตหมดนะตรงนี้นะครับ จะเปลี่ยนไปทุกปีนะครับ แล้วด้านล่างก็จะมีขอบเหรียญด้านล่างก็จะมี ตัวเลขไทยนะครับ 25 นะครับ แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นตัวเลขอาราบิก 25 นะครับ ส่วนตรงกลางก็เป็นคำว่าสตางค์นะครับ เป็น จะบอกจำนวน ของ เหรียญนะครับ ว่าบอกราคาของเหรียญชนิดราคาของเหรียญนะครับ 25 สตางค์นะครับ สำหรับเหรียญปีพศ 2547 นี่นะครับ ไม่อยู่ใน top 10 ไม่ติด top 10 นะครับ ปี 47 นี่ไม่ติด top 10 เหมือนกันนะครับนี่นะครับ แต่มีจำนวนการผลิตเยอะครับ อยู่ที่ 104,830,000 เหรียญนะครับ 104,830,000 เหรียญนะครับสำหรับเหรียญ UNC หรือว่าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานก็อยู่ประมาณสัก 12 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ ไม่ใช่เหรียญทุกเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ UNC เหรียญไม่ผ่านการใช้งานอย่างเดียวนะครับ เหรียญผ่านการใช้งานนี้มีราคาก็ ไม่น่าจะเกิน 1 บาทนะครับ ถ้าเหรียญผ่านการใช้งานแล้วถ้าสภาพไม่สวยจริง ๆ นะครับ ไม่สวยจริง ๆ ราคาไม่ถึง 2 บาท 5 บาทแล้วครับ ราคาไม่สูงนะครับ ราคาไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญผ่านการใช้งาน แต่เหรียญไม่ผ่านการใช้งานราคา จะสูงนะครับ ประมาณหลักเนี่ยนะครับ หลัก 10 บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2547 นะครับ 104,830,000 เหรียญจำนวนการผลิตนะครับ อย่างที่บอกนะครับเหรียญ UC ก็เขาตั้งราคาไว้ประมาณ12 บาทตามคู่มือนะครับถ้าเราจะ ไปหาซื้อสะสมดูก็ คำนวณราคาดูแล้วครับว่าจะสะสมกี่เหรียญดีกี่เหรียญดีนะครับ12 บาทก็ยังหาสะสมได้นะครับสำหรับนักลงทุนนะครับราคา12 บาทนี่ถือว่าไม่สูงนะครับ ถือว่าไม่สูงนะราคายังเป็นหลักสิบอยู่นะครับถือก็ไม่สูงนะครับ สะสมได้เลยทุกพศทุกเหรียญเลยนะครับราคาถ้าเป็นหลักสิบอย่างนี้นะครับ สะสมเหรียญไม่ผ่านการใช้งานมันสวยงามมากนะครับมันสวยงามมากแล้วก็มัน ทำให้มันมี power ในการสะสมโอ้สวยดูยังไงก็สวยดูยังไงก็สวยนะครับแต่มันอยู่ที่จิตใจนะครับอยู่ที่จิตใจในการสะสมนะครับแล้วก็อยู่ที่ความชอบของ ผู้สะสมแต่ละท่านนะครับผมไม่ได้บังคับนะครับตัวผมเองก็ยังสะสมทั้งเหรียญที่ผ่านการใช้งานและไม่ผ่านการใช้งานนะครับปนๆกันไปนะครับสำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานอย่างเงี้ยสภาพหน้าเหรียญอย่างเงี้ยผมมีเยอะผมมีเยอะนะครับผมมีเยอะนะครับ ก็จะเก็บไว้อย่างนี้แหละครับไม่ได้เก็บไม่ได้สะสมไว้เพื่อจำหน่ายหรือว่าค้ากำไรอะไรนะครับสะสมไว้ คือเจอก็เก็บเจอก็เก็บนะครับคือไม่เอาไปใช้เจอก็เก็บนะครับ พอเราเก็บมากแล้วเราเจออีกรอบก็จะมาคัดดูว่าเหรียญที่เจอใหม่กับเหรียญที่เก็บอยู่อันไหนใหม่กว่ากันไหนหน้าตาดีหุ่นดีหรือว่าสภาพดีกว่ากันความสึกหรอดีกว่ากันเก็บของดีๆไว้ของไม่ดีก็ คัดออกไปแล้วคัดออกไปแต่ส่วนมากแล้วเหรียญ5 25 ตังค์กับ50 ตังค์เนี่ย ไม่ได้เอาไปใช้แล้วครับส่วนมากไม่ได้ใช้แล้วก็เก็บไว้เต็มกระป๋องครับเป็นกระป๋องกระป๋องกระป๋องเรื่องมีเลยครับ กดแก้วน้ำพลาสติกครับแก้วน้ำพลาสติกอ่ะ เก็บไว้เป็นแก้วๆนะครับสำหรับเหรียญ25 ตังค์นะครับบางทีก็เอาไปบริจาคให้วัด ใส่บาตรพระประจำวันอะไรทำนองนี้ก็ได้นะครับหรือว่าท่านจะไปทำไมก็แล้วแต่ครับแต่ถ้าเก็บสะสมไว้ก็ เก็บสะสมคัดสะสมให้มันเป็นครบทุกพศยิ่งดีนะครับอันไหนที่มันหายากก็ต้องรอหน่อยนะครับ ครับปีพศ 2547 นะครับ 104,830,000 เหรียญนะครับพูดนานพูดเพลินไปหน่อยนะครับมาต่อกันที่อีกเหรียญนึงครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับเหรียญรัชกาลที่9นะครับเหรียญ25 สตางค์รัชกาลที่9นะครับเป็นเหรียญรุ่นสุดท้ายด้านหลังก็เป็น พระบรมธาตุเจดีย์นะครับ สำหรับอันนี้เป็นเหรียญพศ 2548 นะครับเหรียญพศ 2548 นะครับ เช่นเดิมนะครับเหรียญพศ 2548 ก็ไม่อยู่ใน top 10 เหมือนกันครับไม่ติด top 10 เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอาจจะผลิตเยอะนะครับไม่ติด top 10 นะครับ ไม่อยู่ในอันดับ top 10 ก็จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ประมาณ95 ล้านเลยครับ95,362,000 เหรียญนะครับ95 ล้านนะครับ6 362,000 เหรียญนะครับ ปีพศ 2548 เนี่ย ราคาเหรียญไม่ผ่านการใช้งานได้ต่ำมากแล้วต่ำมากแล้วครับอยู่ที่ประมาณ6 บาทเองนะครับไอเหรียญผ่านการใช้งานไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เหรียญ UNC นะครับอยู่ประมาณ6 บาทเองนะครับสำหรับปี 48 นะครับไม่ถึง10 บาทนะครับเหรียญ UNC นะครับเพราะนั้น ก็ยังน่าสะสมนะครับตามหาสะสมได้แล้วครับเหรียญประมาณ6 บาท7 บาทอย่างเงี้ย สะสมแล้วมันสวยงามครับแล้วก็เราเก็บสะสมดีๆไม่ให้โดนลมไม่ให้โดนมือจับมันก็จะสะสมได้นานเก็บได้ นานนะครับมันจะเงางามมากครับเงางามมากนะครับเหรียญที่บินยิ่งเป็นเหรียญอลูมิเนียมบอลทองเหลืองเนี่ยโอ้โหเหรียญใหม่ๆเงามากเงาสวยมากนะครับ ปีพ.ศ. 2548นะครับไม่อยู่ top 10 นะครับไม่ติด top 10 นะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ 95,362,000 เหรียญนะครับ สำหรับเหรียญ UNC ไม่ผ่านการใช้งานเลยก็ประมาณ6 บาทนะครับประมาณ6 บาทนะครับ กำลังหาสะสมกันนะครับติดต่อร้านสะสมกันนะครับ search เข้าไปเลยนะครับเหรียญ25 สตางค์รัชกาลที่9พ.ศ. นู้นพ.ศ. นี้นะครับมันจะขึ้นมาหมดนะครับว่าร้านไหนขายยังไงร้านไหนขายยังไงร้านอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนนะครับสำหรับ เหรียญ UNC และเหรียญผ่านการใช้งานนะครับจะเหมือนกันนะครับดังนั้นถ้าเหรียญผ่านการใช้งานแนะนำให้ไปซื้อที่ร้านนะครับอย่าสั่งเอานะอย่าสั่งเอา แล้วบางทีมันไม่ได้ตามปกนะครับแต่เหรียญ UNC เนี่ย ยังไงก็ใหม่เอี่ยมนะครับเพราะเขารับประกันนะครับเหรียญ UNC นะครับแต่เหรียญผ่านการใช้งานแล้วว่ามันสึกกร่อนไม่เหมือนกันบางทีเราดูในรูปอะเราต้องการเหรียญเนี้ยแต่ส่งมาจริงๆแล้วมันไม่ใช่เหรียญที่เราต้องการนะครับมันอาจขอบจะบูบี้หรือมีรอยถลอกมากนะครับเนี่ย สะสมเหรียญ ผ่านการใช้งานแล้วต้องดูด้วยตาตัวเองนะครับต้องไปดูด้วยตาตัวเองแล้วก็หยิบเหรียญนั้นแล้วก็โอเคทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันไปนะครับถ้างั้นจะถูกใจนะครับแต่มาถึงบ้านก็ไม่ผิดหวังอะไรว่าเราก็คือเราดูด้วยตาเราเองแล้ว นะครับก็และระวังนะครับระวังมิจฉาชีพนะครับระวังมิจฉาชีพจะมาหลอกนะครับระวังมิจฉาชีพผมลืมบอกไปหลายคลิปเลยว่า มิจฉาชีพ ที่มาหลอกเรื่องเหรียญตอนนี้มีเยอะนะครับมีเยอะนะครับ เห็นเรามีเหรียญอย่างงู้นอย่างนี้ก็ทักมาเหรียญนี้มีราคามากเลยขายผมไหม ทำใบรับรองทำใบ cer เลย 2,000 3,000 เหรียญนี้ขายได้ 4-5,000 10,000 อย่าไปเชื่อนะครับอย่าไปเชื่อนะครับ ไม่มีการทำใบ cer ไม่มีการทำใบรับรองนะครับการซื้อขายกันด้วยความพึงพอใจนะครับ อยากซื้อเหรียญไหนหยิบเหรียญนั้นจ่ายตังค์กันเหรียญนั้นนะครับจบนะครับไม่มีการทำใบรับรองหรือใบ cer ราคา 3,000 5,000 อย่างที่มิจฉาชีพเขาหลอกนะครับ ไม่มีนะครับดังนั้นระวังมิจฉาชีพให้ดีๆนะครับบางท่านมีเหรียญเก่าๆอยู่ในมือเหรียญ25 ตังค์ปี30ปีแรก โอ้ยปีแรกเลยเหรียญเป็นหมื่นนะครับขายผมไหมครับเดี๋ยวผมติดต่อให้ครับติดต่อให้ขายผมครับ ก็พักหนึ่งต้องโอนตังมานะครับมีคนซื้อแล้วโอนตังมาทำใบรับรองหน่อยทำใบ cer หน่อยอย่างงู้นอย่างนี้หน่อยครับ 3,000 5,000 พอโอนตังไปหายเงียบนะครับหายเงียบมิจฉาชีพเล่นเราแล้วนะครับ ดังนั้นอย่าไปเชื่อนะครับอย่าไปเชื่อนะครับถ้าท่านมีเหรียญท่านอยากซื้ออยากขาย ไปขายไปซื้อตัวเองนะครับไปซื้อขายตัวเองนะครับแล้วก็ ไม่มีนะครับเหรียญ ที่ไม่ติดใน top 10 น่ะ ที่ราคาเป็นหมื่นไม่มีนะครับเหรียญ25 สตางค์ ปี41กับปี44นะไอ้ปี42กับปี44ไม่ผ่านการใช้งานเหรียญยัง 6-7 พันเองไม่ถึงหมื่น นะครับดังนั้นไม่มีนะครับเหรียญเป็นหมื่นนะครับอย่าไปเชื่อนะครับอย่าไปเชื่อ เหรียญแต่ละเหรียญนะครับมันมีราคาอยู่แล้วครับสำหรับเหรียญผ่านการใช้งานไม่ผ่านการใช้งานราคาต่างกันมากนะครับ ก็ระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับผมลืมเตือนไปหลายคลิปเลยนะครับ นะครับนี่ครับอันนี้ก็สำหรับอีก2เหรียญนะครับปีพ.ศ. 2547และปีพ.ศ. 2548นะครับ เรามาเรียนรู้มาดูจุดกันนะครับมาดูความจำนวนการผลิตกันนะครับแล้วก็ฟังสาระดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับสิ่งไหนถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับอันไหนที่ไม่ถูกอกถูกใจก็ผ่านไปนะครับใครที่รู้เยอะกว่าก็ขออภัยนะครับก็เอาข้อมูลเล็กๆน้อยๆมาบอกกันนะครับ ขอบคุณนะครับขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมและให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วพบเจอกันต่อคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ